อันนี้อยู่ตรงไหนตรงวัดวัดอะไรนะตรงเนี้ย
วัดจุฑามณี
จุฑามณี
วัดจุฬา
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนทุกคนที่เข้ามานะครับ ตอนนี้มาเอ่อ อะไรอะ
วัดจุฬา
มา วัดจุฬานะครับมาขอพรนะครับ มาขอพรนายขนมต้มนะครับ เพื่อจะชกมวยนะครับ คือ สวัสดีครับ ฮะ
หน้าศาล
หน้าศาลเลยใช่ไหม
เออ ติดรถ
ยังไม่ต้องดับหรอก
มีที่จอดเหรอมีเหรอที่จอด
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ฮะ
มีรถ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
ไปไปดูไปดูไปไปเกี่ยวข้องเลยไปดู
แล้วไป
ไปดูหุ่นไปลูกไป
ไปที่ที่ไหน
ตรงข้างหน้า หน้ารถตู้
อ๋อ ตรงนู้นนะใช่ไหม
เนี่ยรถตู้ที่เราผ่านมาเนี่ย
ไม่ใช่รถตู้ อันนี้พูดแบบตัวที่หนูคุยยาก
เขาให้บนอะไรบอกพี่กงเลยเบียร์
คนอะไรล่ะเขาก็ได้ยิน
อ้าวการที่เราจะมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราต้องบนอะไรบ้างเราก็ต้องพูดได้แล้วก็ไม่เป็นไร
ไข่
มีใคร
แล้วก็เหล้าขาว
มี อ๋อบนมีชัยชนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ไข่เท่าไหร่ไม่ได้ถามกันเลยเบียร์
แล้วแต่เรา
ใช่ไหม บอกลากเลยหน้ารถตู้ไปหน่อยนึง มันจะมีสารอยู่นั่นเลย
เนี่ยบ้านหลังเนี้ยสร้างแบบนี้ก็พอได้แล้วอยู่ได้แล้วมั้ง
ครับ ผมสู้แน่นอนครับ
อ๋อนี่ไง
คือยังไงผมสู้แน่นอน วันนี้
ไหนอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสาร
พี่พอแล้วจอด
ผมไม่ไม่ต้องไปคุยมากครับผมผมไม่ไม่ไม่คุยมาก
มีไฟแช็กไหม
ผมมาสักการะศาลเอ่อ นายขนมต้มเลยนะครับของแท้ ผมมาขอพรเพื่อจะได้มีชัยชนะ แล้วเจอกันวันชก ผมชกแน่นอนไม่ต้องห่วงว่าผมจะไม่ชก นี่นะครับผมอยู่ ที่ศาลแล้วนะครับศาลนายขนมต้ม นี่ครับ ศาลนายขนมต้มครับ นี่มีหลัก อันนี้น่าจะเป็นเอ่อ อันนี้น่าจะเป็นที่แขวนกระสอบนะ น่าจะเป็นที่แขวนกระสอบทรายนะ ที่เป็นแขวนกระสอบเอาไว้เตะไว้เลย
พี่วางก่อน
เงินมันไม่ยากหรอกครับ ผมโอนไปให้ก็ได้ครับ
พี่วาง
ให้
หมื่นเราก็ไปที่มีน้ำยา ไม่ใส่น้ำ ใส่แค่เก้าพัน เราจะกี่วันก็ได้แล้วแต่พี่ พอพอประมาณสิบวัน ก็ก็สิบ
ห้าพันฟอง
ฮะ ถูกต้อง
พันเท่าไหร่ หมื่น ฟอง เท่าไหร่เบียร์กี่พันฟองเดีย สามพันเนาะ สองพัน สองพันฟองเนาะ
อืม ใครพูดอะไรมั่ง เอฟซีกงค่ะ พี่กีธรรมราชไปช่วยครั้งหน้าผม สู้ค่ะ เมื่อไหร่ที่ห้อง
มีแก๊ง
ระหว่าง
แก๊งเหนือเมฆมาด้วย
ค่ะ
ไอ้เหนือเมฆ
เป็นไหนแพ็ค ไหนไอ้แพ็คเหรอ
ไปไหนก็ไม่รู้
ไอ้แพ็คเหนือเมฆมันดูอยู่ เอาถือกลับแบบเดียว
ครับ สวัสดีครับ เอาละครับ โอเค ตามนี้นะครับ คือว่าผมชกแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะสำหรับเสี่ยโป้ ไม่ต้องไปคำพูดเยอะ ไม่ต้องอ้างนู่นอ้างนี่นะครับ ชกก็เป็นชก ผมไม่ได้ ไม่มีคำพูดเยอะ กลัว กลัวก็ กลัวก็บอกคนอื่นเข้าไปนะ ถ้ากลัวผมนะ กลัวก็บอกคนอื่นเข้าไป นะครับ ผมมาขอพรกับ ครู ครูมวย นายขนมต้ม นะครับ ที่ศาล เรื่องเงินติดมาจำนะครับ ไม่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 ต้องพูดถึง ถ้าโอเคตกลงไปตกลงที่สนามก่อน ตอนนี้ผมโทรไป ผมโทรไปหาผู้ใหญ่เขาแล้วนะครับ เอ่อ ที่สนามนะครับ รู้จักกันที่ เอ่อ ผู้ใหญ่ทางสนามช่องสามนะครับ ถ้าชกแบบ แบบ แบบที่ว่าไอ้โป้มันพูดอะนะ แบบไอ้ขี้ไก่ ไอ้ขี้ไก่โป้มันพูดอะ ชกแบบว่า ไม่มีกติกาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันออกสื่อไม่ได้ เข้าใจไหมครับ คุณต้องเข้าใจในส่วนบางคนที่เขา บางคนเขาไม่เข้าใจว่าเมื่อไงก็ต้องชกกัน ยังไงก็ต้องชกกัน
ที่มันสิบเอ็ดไปจุดใหม่
ผมก็จะอยาก เอ่อ อะไร
มันสิบเอ็ดดอกนะมันมีแค่เก้าดอกเขาให้เสือกสิบเอ็ดดอก
อ้าวทำไมสองครั้ง เอา เอา เดี๋ยว เดี๋ยวคุยธุระก่อนแป๊บ อย่าเพิ่ง เดี๋ยว ไอ้ที่บอกว่าผมกลัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มัน มันไม่จริงหรอกต่างๆนานาพูดอะไรก็พูดไปนะ คือว่าผม จะบอกว่าผม ก็ดูเอาละการการกระทำผมอะ คือว่าตอนเนี้ยผมมาหา มาไหว้อ่าพระ เอ่อ นายขนมต้ม คือ คือครูมวยหรืออาจารย์มวย คือใครก็ต้องรู้จักนะครับ นายขนมต้มนะครับ ขอบคุณครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี พี่โลกนะครับ ขอบคุณ และ เออยังคุยกันยังไม่จบเลยเดี๋ยว ที่บอกว่ามันชกกันไม่ได้ ไอ้ที่มัน มันชกไม่ได้ก็คือ ไอ้ที่ มันชกแบบกติกาแบบ กติกาแบบ แบบเอ่อที่เขามันมันมันตั้งไม่ได้ครับเขาโปรโมเตอร์เขาไม่ให้ไม่ให้ชกหรอกครับ ถ้าคุณอยากชกออกทีวีหรือว่าอย่างเงี้ยออกสื่อคุณต้องทำอะไรที่มันให้ให้คนอื่นเขารับรู้แล้วออกสื่อใช่ไหม มวยมวยไทย นะหรือหรือจะมวยในกรงก็ได้นะผมเอาหมดละตอนเนี้ยนะมวยในกรงในกรงแต่ว่าทุกอย่างมันต้องมันมันต้องมันต้องมีระบบของเขา มันต้องมีระบบว่าเขาจะให้ทำยังไงในกติกาไม่ใช่คุณหรือมึงไอ้โป้มาตั้งกติกาเอง เขามีเขามีเอ่อนายกสมาคมเขามีสมาคมมวยไทยเขาอยู่ว่าเขาต้องกติกาเขามี ไม่ใช่ว่ามึงเอออห่อหมกคนเดียวว่ามึงต้องทำอย่างนี้กูจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันไม่ได้กูก็อยากจะทำตามใจมึงเนี่ยตอนนี้กูทำตามใจมึงทุกอย่างแล้วมึงรู้ใจไหมเข้าใจไหมกูโทรไปถามเขาเนี่ยกูโทรไปหาเนี่ยเอ่อท่านผู้ใหญ่เขาเนี่ยว่า วันที่แปดมันชกไม่ได้เข้าใจไหม วันที่แปดมันชกไม่ได้มันเป็นวันหยุดวันเอ่อเข้าพรรษาหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละมันเป็นเป็นวันปิดวันปิดวันนั้นน่ะช่องสามเขาปิด นะ แล้วก็ไม่ต้องไปคุยว่ากูกลัวมึงหรือว่าอะไรแล้วก็ไม่ต้องเอาเมียกูมาอ้างมึงมึงมันทุเรศไอ้เหี้ยมันมันมันไม่ใช่ลูกผู้ชายชิบหายมึงมีเรื่องกับกูไม่ใช่มีเรื่องกับเมียกู มึงจะเอาอะไรอ่ะมึงมึงไม่เคารพเมียมึงอ่ะไอ้เหี้ยมึง มึงไม่เคารพเมียมึงอ่ะมึงยังเอาเมียมึงไปแลกเดิมพันกับคนอื่นเขาไอ้เหี้ยมึงนิสัยไม่ดีว่ะ มึงดูถูกผู้หญิงไอ้สัตว์มึงเห็นเมียมึงมีค่าแค่นั้นใช่ไหมไอ้ควาย นะกูอยากจะบอกมึงไว้เลย แล้วมึงก็จำจำใส่หัวมึงไว้ด้วยไอ้เหี้ยกูไม่ได้กลัวมึงไม่ได้มีใครเขากลัวมึงแล้วก็ไม่ต้องไอ้เฟซปงเฟซปลอมอะไรอ่ะ ไม่สนใจหรอกอยากด่าก็ด่าไปเพราะเราไม่แคร์ผมผมไม่ได้เปิดอ่าน ฮะพวกเฟซปลอมอะไรอ่ะ ที่ว่าเข้ามาด่าผมอ่ะไม่สน เดิมเอ่อแบ่งเดิมพันบางคนเขาก็มีเดิมพันมีตอนนี้มีมีคนเขามาแบ่งเดิมพันเยอะแล้วล่ะ บางคนเขาก็
วางเงินหรือยังบอกทีว่ามันไปวางกับใคร
ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าที่บอกว่าจะไปวางเงินเดิมพันน่ะไปวางเงินเดิมพันกับใคร ตอนนี้ผมอยู่อยุธยาผมมา สักการะ ศาล ศาลเออ แล้วก็ ผมเอาจริงอ่ะคือคือคือผมเอาจริงอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องมาเอาผมไปพูดนะแล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้เหล่ตาแสบเหี้ยอะไรก็บอกว่าเป็นกงเป็นกลางเหี้ยมึงอ่ะกูว่ามึงมากกว่าที่ต้องการอยากดังไอ้เหี้ย มึงมัน มึงไอ้เหี้ยพูดตัวเองดูดีตลอดไอ้สัตว์ มึงมึงพูดให้มันเป็นกลางก็เป็นกลางจริงๆดิเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูนี่แหละ มึงแล้วก็มึงก็อย่าเอาเอาพวกไปรวมกูกับไอ้โป้กูไม่ใช่ว่ากูเหมารวมกับพวกฝั่งเอ่อพวกพี่หรือเพื่อนหรือน้องฝั่งทนเข้าใจไหมอย่าเอาไปรวมกูกับไอ้โป้ กูเห็นมึงออกคลิปมามันมันมันทุเรศว่ะไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยมึงอยากมึงมากกว่าที่มันที่มึงอยากดังอ่ะไอ้ไอ้เหล่ตาแสบควย เหี้ย มึงมึงให้มันมันเจ๋งๆหน่อย พวกมึงไม่ใช่มีแต่ราคาพูดไอ้เหี้ยแค่กูพิมพ์ไปว่า ไอ้มัดจำอ่ะทำไมต้องมัดจำอะไรเยอะขนาดนั้นยังไงกูก็ต่อยอยู่แล้วใช่ไหม มึงแค่พิมพ์มัดจำอะไรหนึ่งแสนสองแสนมึงยังเอาไปส่งให้มันไอ้เหี้ยมึง แม่งไอ้สัตว์เรื่องแค่นี้ ควยกูพร้อมมัดจำมึงเข้าใจเปล่า กูพร้อม กูกูบอกมึงแล้วไงว่ากูพร้อม กูโอนไปก็ได้ไอ้เหี้ยค่ามัดจงมัดจำอ่ะแต่กูอยากว่ากติกาถ้ามึงตั้งกฎกติกามาแบบเนี้ยประเทศไทยอ่ะเขาไม่ให้มึงถ่ายทอดสดแน่นอน มึงเชื่อกูไม่ได้ไลฟ์สดแน่นอน มันยังไม่ไงไม่ได้ถ่ายทอดสด เออ มันถ้าถ้าถ้าว่า ชกกันสามยกก็พอไม่ต้องถึงห้ายกหรอกคือเอาให้ประเทศไทยเขารู้กันไป ถ้ามึงกลัวมึงก็พูดไปไอ้เหี้ยมึงอย่าไปอ้างนู่นอ้างนี่กูพร้อมกูเข้าค่ายวันจันทร์มึงคอยดูกูกูเข้าค่ายวันจันทร์กูจะไปอยู่กูจะไปนอนค่ายไปฝึกฝนอยู่ที่ค่ายไปนอนอยู่ที่ค่ายวันจันทร์ นะกูจะเข้าค่ายวันจันทร์แล้วมึงจะได้รู้ว่ากูอะเอาจริงหรือไม่เอาจริงแล้วคนอื่นไอ้เหี้ยปากหมอยปากปูควยกูไม่สนใจไอ้เหี้ยมาพูดเหี้ยอะไรอะ ไอ้สัตว์ พวกมึงอ่ะนักเลงคีย์บอร์ดไอ้เหี้ยอย่ามาคุยกับกูเลยแล้วก็ไอ้พวกโทรมากูบอกแล้วไงอย่าโทรมารบกวนกูเข้าใจไหมปากหอยปากปูควยเหี้ยพวกมึงข้างกระปกข้างไข่ไอ้โป้งมันไม่ต้องมาสนใจกูไม่สนใจ แต่ก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูไอ้พวกข้างไข่อ่ะอย่ามาวุ่นวายยุ่งหมอยไอ้เหี้ยหนังไข่พวกมึงอ่ะ ควย เก่งอ่ะอ่ะอ่ะฮัลโหลอ่ะเมื่อกี้มีป๋าอ้วนโทรมาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาเอาไปว่าเดี๋ยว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 จะไลฟ์สดสั้นๆนะวันนี้นะคือว่าไม่พูดมาก จะไลฟ์สดสั้นๆคือว่าผมโอเคตกลงนะครับแล้วสนามเอ่อช่องสามอ้อมน้อยน่ะผมอยากจะถามว่ามันมันชกไม่ได้ผมจะขอย้ายมาเนี่ยสนามเอ่อรังสิตนะครับเป็นเป็นเวทีกลาง ถ้าคนไหนที่รู้จักมวยหรือว่าอะไร ที่แบบว่า เขาซาบซึ้งถึงมวยหรือว่าเขารู้ว่าการจัดมวยยังไงยังไงอ่ะ คือเวทีกลางอยู่ที่สนามเอ่อมามาชกกันที่รังสิตเลยครับช่วย ขอวิงวอนผู้ใหญ่นะครับเอ่อ มาเสนอชกที่รังสิตก็ได้ครับผมไม่ได้ว่าอะไรครับเพราะว่าวันวันวันที่แปดที่อ้อมน้อยเขาปิดครับ นะครับแล้วก็มาชกที่รังสิตก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่กล้าหรือว่าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ก็ ผมว่าให้คุณสงบปากสงบคำบ้างอ่ะอย่าอย่ามาทำตัวเองดูดีแล้วก็พูดให้คนอื่นเขาเสียให้หายนะ พูดให้ตัวเองดูดีไม่ต้องอย่าไปพูด ถ้าคุณอย่างนี้คุณเงียบไปดีกว่าแล้วคุณก็บอกเลยว่าคุณไม่สู้ผมคุณกลัวผม คนอื่นเขาก็ได้รู้นะไอ้โป้งเข้าใจเปล่า แค่นี้แหละกูอะ ไอ้เหี้ยไม่พูดมากไอ้สัตว์